ผมขอไปดูเรื่องนี้อีกสักนิดหนึ่งแล้วกันนะน้องเอครับ
เรื่องอะไรคะเรื่องโควิดไหมหรือเรื่องอะไร
ประเทศไทยเราจะเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมเอเปก
ค่ะ
วันที่เท่าไหร่ล่ะ
16 ถึง 18 พฤศจิกายน
ก็อีกเดือนหน้านี้นะครับเดือนหน้านี้ซึ่งเมื่อวันที่
ค่ะ
18 ที่ผ่านมาท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีอนุชานาคาสายท่านอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์
ท่านสรรเสริญแก้วกำเนิดนะคะพลโทสรรเสริญแก้วกำเนิด
ครับ ท่านไปที่
ไปจัดงานนะคะเป็นการเปิดนิทรรศการ APEC 2022 Open Connect Balance ค่ะ
ครับ
เปิดกว้างสร้างสัมพันธ์เชื่อมโยงกันสู่สมดุล for Infinite Possibility เพื่อทุกความเป็นไปได้ไร้พรมแดนนะคะ
ครับ
จัดขึ้นที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเลยนะคะ
พอนักท่องเที่ยวเดินทางมาคนเดินทางมาลงสนามบินปั๊บเห็นบรรยากาศที่สนามบิน
ใช่เขาถือว่าเป็นเหมือนกับประตูรับนักท่องเที่ยวเข้าสู่ประเทศไทยเปิดประตูให้กับคนต่างชาติเข้ามารู้จักเรานี่ไงเปิดประตู
อ้าวนี่เปิดแล้วนี่ท่านรัฐมนตรีอนุชาเปิดประตูเนี่ยนะ
บอกว่ามีประตู3บานด้วยกันนะคะในรูปแบบของการจัดงานเป็นธีมของเขาคือในแต่ละบานนั้นจะนำเสนอตามแนวคิดหลักคือ
ครับ
Open การอำนวยความสะดวกด้านการค้าและการลงทุนประตูบานที่2คือ Connect ค่ะคือการฟื้นฟูความเชื่อมโยงระหว่างกัน
ครับ
และประตูที่3คือ Balance นะคะการส่งเสริมการเจริญเติบโตที่ยั่งยืนและครอบคลุมโดยนิทรรศการนี้จะจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 3 ธันวาคม 2565 จัดขึ้นบริเวณชั้น 4 ของอาคารผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศสุวรรณภูมินะคะท่าอากาศยานสุวรรณภูมิค่ะ
ครับ
สามารถติดตามข่าวสารการประชุม APEC ได้นะคะทางเว็บไซต์ของกรมประชาสัมพันธ์ที่ apec2022.prd.go.th ค่ะ
ร่วมกันเป็นเจ้าภาพนะครับเป็นเจ้าภาพที่ดีต้อนรับนักท่องเที่ยวคนเดินทางและการร่วมประชุมในคราวนี้นะครับโชว์ศักยภาพของประเทศไทยว่าเราสามารถจัดงานใหญ่ๆนะครับแบบนี้ ให้ประสบความสำเร็จได้ซึ่งก็ได้พิสูจน์มาหลายครั้งแล้วและก็ครั้งนี้ก็เป็นครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่งนะครับ